ความสุขทุกๆเช้าที่ตื่นมามันคืออะไรสำหรับเอมมี่
ก็ใส่น้ำเวลาเขาพูดว่าแบบใส่น้ำรักแม่ที่หนึ่งรักแม่ที่สุด I love you so much ตื่นมาแล้วก็
เออ
I love you so much เขาจะมาเดินมาหอมมาหอมอันนั้นคือความสุขของเราอะ
ก็คือซ้ายสายน้ำขวา
สามีใช่ไหมคะแล้วก็
สามี เออ อะไรคืออะไร
เอา ก็หอมตรงอื่นบ้างแล้วก็ไม่ต้องหอมแค่นั้นอย่างเดียว
เออ
ก็คือจริงๆด้วยความโชคดีก็คือมีเป็นคนชอบโชว์ว่าเราแบบรู้สึกยังไงอยู่แล้วอะค่ะแล้วสามีก็เป็นแบบนั้นด้วยลูกก็พลอยเป็นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ตรงนี้มันเลยเหมือนกับทำให้ความรักของเรามันแบบแน่นแฟ้นมั่นคงขึ้นทุกวันทุกวันอะไรอย่างนี้ด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะอย่างล่าสุดก็จัดทริปไปเที่ยวกันสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าจริงๆตั้งแต่มีสายน้ำก็ไม่ได้ไปไหนกันสองคนเลยค่ะก็เลยจัดทริปแต่ว่าออกจากประตูบ้านก็คือแบบคิดถึงลูกแล้วก็เลยแบบเฮ้ย3
ค่ะ
วันแป๊บเดียวแบบไปอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีค่ะก็จะมีทริปมีดินเนอร์มีอะไรอย่างนี้อยู่บ่อยๆค่ะ
จริง
หลายคนแซวว่าแบบสามีเราคลั่งรักตั้งแต่แบบไม่สิ้นสุด นับวันก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวัน
มันก็อยู่ที่เราทำตัวดีเปล่า
อะไร
เสน่ห์มัดใจเสน่ห์มัดใจของเรา
กูเหรอ กูเหรอ
เอาเขาอยู่หมัดนั่นคืออะไรอะคะ
ก็ จริงๆนี่ว่าทุกๆวันนะคะมิจะเอาใจตัวเองเนี่ยไปใส่เขาเยอะๆให้รู้ว่าแบบ เขาต้องมีความต้องการอะไร ในฐานะเราเป็นภรรยาอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบอยากให้ภรรยาเขาเป็นแบบไหนเราก็จะพยายามเป็นแบบนั้นให้เขาก็ต้องพยายามทำให้เขารักเราทุกๆวันค่ะมากๆขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อืม
คือมี่ว่ามี่ก็จะเป็นคนคือเราต้องมีความเราเป็นสาวแบบเรียบร้อยหวานใช่ไหมแต่เราก็มีตรงเปรี้ยวบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีความเฟี้ยวฟ้าวบ้างให้เขารู้สึกเอ้ยอะอย่างเงี้ยค่ะคือแบบ
อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวมันแบบกราฟมันจะตรงเกินไปเราก็ต้องมีขึ้นลงบ้างนิดหน่อยแล้วเขาก็จะรู้สึกว่าอุ๊ยแบบผู้หญิงแบบนี้มันหาไม่ได้ที่ไหนแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อก็คือหลากหลายรสชาติหลากหลายรสชาติ
ใช่ไหมคะมันก็ต้องมีหลายรสชาติค่ะแล้วก็ ถ้าอะไรที่เซอร์ไพรส์เขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นอะไรแบบหน้าที่ภรรยาอย่างเช่นแบบไปซูเปอร์ไปจ่ายตลาดได้ทำอะไรที่เกี่ยวกับในบ้านอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่เคยบกพร่องเลยแล้วก็ทำให้เขาแบบตื่นมาแล้วก็รู้สึกว่าอุ้ยบ้านสะอาดบ้านสวยในสไตล์ที่เขาชอบตลอด ในส่วนของความแบบซุกซนบ้างก็มีกลับดึกบ้างโดนบ่นนิดหน่อยเช้ามาก็ ไปง้อนิดหน่อย
แต่ไม่ใช่ดึกเท่ากับคุณเอมมี่กลิ่นประทุมเลยนะ
ก็อยู่กับมันนั่นแหละ
<laughs>